ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ สาวรีวิวญาติกลุ่มเปราะบางกดเงินหมื่นตอนตีสี่โดยผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งโพสต์รีวิวกดเงินหมื่นจากตู้ เอ ที เอ็ม ตอนตีสี่โดยตัวเธอไปดักรอสอบถามบริเวณหน้าตู้ เอ ที เอ็ม ได้พูดคุยกับผู้พิการได้รับการยืนยันว่ามีเงินหมื่นเข้าจริง ขณะที่ตัวเธอก็พลอยดีใจกับเขาไปด้วย พร้อมกันนี้ผู้ใช้ TikTok คนเดิมก็ได้ไปรีวิวต่อที่ตลาดแห่งหนึ่ง โดยตัวเธอได้สอบถามญาติผู้พิการที่มาจับจ่ายซื้อของในตลาด บอกว่ารอเงินมาตั้งแต่เที่ยงคืน ถึงตอนตีสองมากดดูก็เข้าจริง โดยเงินนี้เป็นของพ่อผู้พิการ ขณะที่โลกออนไลน์ก็โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก สอบถามว่าใครได้รับเงินหมื่นกันบ้างแล้ว ซึ่งก็มีคนตอบคอมเมนต์กลับมาเป็นจำนวนมากว่าได้รับแล้ว แล้วก็ได้โพสต์ภาพตารางเวลาโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาท ของแต่ละธนาคารว่าเงินเข้าเวลาใดบ้าง มาต่อกันที่สถานการณ์น้ำที่จังหวัดลำปาง ตำบลนาแสง อำเภอเกาะคา ระดับน้ำวังเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนชาวบ้าน พื้นที่เกษตรกรได้รับผลกระทบขยายวงกว้าง บางจุดระดับน้ำในบ้านสูงถึง หนึ่งเมตรสามสิบเซนติเมตร ชาวบ้านยังไม่อพยพออกมาจากบ้านเพราะเป็นห่วงทรัพย์สิน อีกทั้งเคยประสบปัญหาน้ำวังเอ่อล้นจนชิน แต่ครั้งนี้ท่วมเท่ากับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ล่าสุดระดับน้ำเริ่มคงที่ ชาวบ้านบางคนก็เดินลุยน้ำมารับข้าวกล่อง น้ำดื่ม โดยมีพลเมืองดีตระเวนส่งข้าวและส่งน้ำให้กับผู้ที่ติดค้าง รวมไปถึงสัตว์เลี้ยง ล่าสุดนายประดิษฐ์ปงหาร นายกอบต.นาแสงพร้อมเจ้าหน้าที่ และพระภิกษุสงฆ์ขับรถยนต์บรรทุกน้ำดื่ม อาหารและเรือท้องแบน เดินฝ่ากระแสน้ำเข้าไปแจกจ่ายอาหารน้ำดื่ม ให้กับชาวบ้านที่ยังติดค้างอยู่ในบ้านเรือนครบทุกคน ส่วนที่สามารถออกมาได้หรืออพยพออกมา ก็มารับน้ำดื่มตามจุดที่เจ้าหน้าที่ให้บริการเอาไว้ มาต่อกันที่ธารน้ำใจจากชาวต่างชาติ สี่ สมาคมธุรกิจชาวไต้หวัน มอบเงินกว่า ห้า ล้านบาทให้กับสภากาชาดไทย นำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคเหนือ โดยชาวไต้หวันเผยขอแสดงความห่วงใยคนไทย และเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดินไทยที่ดูแลพี่น้องชาวไต้หวันด้วยดีมาตลอด โดยผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานเศรษฐกิจและวัฒนธรรมไทเปประจำประเทศไทย นำดอกเตอร์บลินดาจางขจรศักดิ์ นายกสมาคมไต้หวันแห่งประเทศไทย พร้อมคณะนักธุรกิจชาวไต้หวันมอบเงินบริจาค สี่ล้านแปดแสนห้าพันแปดร้อย บาท ให้กับนายขันประจวบเหมาะ ผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย เพื่อนำไปจัดถุงยังชีพ ช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยที่กำลังประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคเหนือ ทั้งจังหวัดเชียงราย น่าน พะเยา และเชียงใหม่ โดยดอกเตอร์บดินดากล่าวว่ากลุ่มนักธุรกิจชาวไต้หวันสี่สมาคม เป็นห่วงผู้ประสบภัย จึงเริ่มเปิดรับบริจาคตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสอง กันยายน รวบรวมเงินบริจาคได้จำนวนมาก ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการแสดงถึงความห่วงใยที่มีกับพี่น้องชาวไทย และเพื่อเป็นการทดแทนคุณแผ่นดิน ที่ให้ชาวไต้หวันได้ทำธุรกิจในเมืองไทยมานานกว่า ห้าสิบ ปี ขอเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือคนไทย ยังคงอยู่กันที่ในเรื่องของธารน้ำใจค่ะ สังคมชื่นชม สิบห้า กลุ่มนักธุรกิจ เชื้อสายฮกเกี้ยน มอบเงินบริจาคผ่านสมาคมกาชาดกว่า สี่ ล้านบาท ช่วยเหลือชาวไทยที่กำลังประสบอุทกภัย โดยนำไปจัดถุงยังชีพ ครัวเคลื่อนที่ เร่งช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยทางภาคเหนือของประเทศไทย โดยมีนายเตชบุญนาค เลขาธิการสภากาชาด และพลโทนายแพทย์อำนาจบาลี ผู้อำนวยการสำนักงานบรรเทาทุกข์ และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทย เป็นผู้รับมอบเงิน เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยทางภาคเหนือ โดยนายสันติซอโสธิกุล ประธานชมรมสมาคมเชื้อสายฮกเกี้ยนประเทศไทย กล่าวว่าหลังจากทราบข่าวสถานการณ์อุทกภัย กลุ่มนักธุรกิจชาวจีนแผ่นดินใหญ่ ทั้ง สิบห้า สมาคม ก็ร่วมใจกันเปิดรับบริจาคเงิน ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน และขอเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับสังคมไทยในยามวิกฤต เปิดปฏิบัติการตำรวจภาคหนึ่งและภาคสอง ส่วนที่กำลังบุกจับแก๊งค้าอาวุธสงคราม ได้ปืนอาก้าห้ากระบอกพร้อมแมกกาซีน โดยร่วมกันเข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า หมู่สี่ ตำบลโคคาน อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว เข้าจับกุมนายอภิเชษฐ์ หลังจากตำรวจสภ.วังม่วง จังหวัดสระบุรี จับกุมกลุ่มขบวนการค้าอาวุธสงครามข้ามชาติ ได้ในพื้นที่อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี แล้วขยายผลจนทราบว่านายอภิเชษฐ์เป็นผู้ลักลอบนำอาวุธสงครามจากประเทศกัมพูชาเข้ามาส่งขาย โดยตรวจค้นสามารถตรวจยึดอาวุธปืนอาก้าได้ห้ากระบอก พร้อมแมกกาซีน หก อัน ซุกซ่อนอยู่ในกระท่อมนา บ้านไทยสามัคคี เบื้องต้นนายอภิเชษฐ์สารภาพว่ามีอาชีพขับรถบรรทุกมันสำปะหลังจากประเทศกัมพูชาเข้ามาส่งขายในประเทศไทย รู้จักกับชาวกัมพูชาที่มาติดต่อขายอาวุธสงคราม จึงรับซื้อแล้วลักลอบนำเข้ามาจำหน่าย โดยครั้งนี้ชายชาวกัมพูชานำอาวุธปืนอาก้ามาขายให้ห้ากระบอกพร้อมแมกกาซีนอีกหกอัน จึงซุกซ่อนไว้เพื่อรอส่งขายให้กับนายเอ็มที่มาขอซื้อในราคากระบอกละ ห้าพัน บาท ตำรวจจึงตรวจยึดเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย และทำการสืบสวนขยายผลจับกุมกลุ่มขบวนการต่อไป พันตำรวจเอกณภัทรพงศ์สุภาพร ผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้ว เผยว่าได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่ตม.ปอยเปตประเทศกัมพูชา ว่าสถานทูตไทยณกรุงพนมเปญร่วมกับเจ้าหน้าที่กระทรวงด้านความมั่นคงของกัมพูชา ควบคุมตัวคนไทย ยี่สิบสี่ คน เป็นชาย สิบสาม หญิง สิบเอ็ด จากกรุงพนมเปญมาผลักดันกลับสู่ประเทศไทย ตรงข้ามด่านตม.อรัญญประเทศ หลังสำนักงานตำรวจแห่งชาติของไทย ประสานความร่วมมือกับรัฐบาลกัมพูชา ให้ช่วยระดมกวาดล้างขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชา ที่หลอกลวงคนไทยไปทำงาน จากนั้นเจ้าหน้าที่ตม.จังหวัดสระแก้ว ก็ทำการตรวจคัดกรองคนไทยทั้ง ยี่สิบสี่ คน พบว่าทุกคนลักลอบเดินทางออกไปประเทศกัมพูชาตามช่องทางธรรมชาติ จึงได้ทำการเปรียบเทียบปรับตามพรบคนเข้าเมือง แล้วส่งมอบให้ตำรวจสภ.คลองลึก ตรวจสอบประวัติอาชญากรรม ซึ่งผลการตรวจสอบ พบว่ามีหญิงไทยสองคนมีหมายจับ ร่วมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และข้อหาฉ้อโกง จึงควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.คลองลึก ส่วนที่เหลืออีก ยี่สิบสอง คน ทำการสอบสวนคัดกรองก่อนส่งกลับภูมิลำเนา เนื่องจากยังไม่เข้าข่ายเป็นเหยื่อถูกบังคับหลอกไปทำงาน เพราะทุกคนยอมรับว่าได้ลักลอบเดินข้ามออกไปประเทศกัมพูชา ตามช่องทางธรรมชาติ ไม่ได้มีการบังคับแต่อย่างใด ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ